โอ้ย อ่อนซ้อนครับพี่น้องครับ หอยธรรมชาติครับ เทิงหอยปังนะครับพี่น้อง สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม มื้อนี้กบสายป่ากับบ่าวสดใสครับพี่น้องครับ สิมาทำการปักเบ็ดมันๆ คือเก่าครับพี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นกันครับว่าเฮาจะหมานบ่ เหยื่อขี้กระเดือนคือเก่า
ขี้กระเดือนดินครับ
โอเค ตามนั้นครับผม ครับ ดึงแล้วครับพี่น้องครับ ลุ้นครับ ปลายังครับ ลุ้นครับ ลุ้น ลุ้น ลุ้นครับ โอ้ ปลาดุก ปลาดุกครับ โอ้โห ไซส์สวยๆ ครับพี่น้องครับ ปลาดุกครับ ตัวแรกแหกหมานครับพี่น้องครับ
พี่น้องครับ
โอ้ย หอยครับพี่น้องครับ หอยเชอรี่ครับพี่น้องครับ ธรรมชาติครับพี่น้อง โอ้โห ใส่ลองกำกำปั้นเด้อ
พอกำปั้นแล้วครับ
นี่ครับพี่น้องครับ เบิ่งครับ ขนาดกำกำปั้นใส่ครับพี่น้องครับ โอ้ย อ่อนซ้อนครับพี่น้องครับ หอยธรรมชาติครับ ทั้งหอยปัง ทั้งหอยเชอรี่ผสมกันนี่ครับพี่น้อง เพราะว่าลักษณะของหอยปังนี่สิบ่คือหมู่เลยครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้อง นี่คือหอยปังครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นหอยเชอรี่ครับ นี่ลักษณะเพิ่นจะแตกต่างกันครับพี่น้องครับ นี่หอยปังไงครับพี่น้องครับ ฟังนี่ครับ ตัวนี้เป็นหอยเชอรี่ ตัวนี้เป็นหอยปังครับ ลองเอาเชอรี่ใหญ่ขึ้นมาบ้างครับ ตัวใหญ่ครับ นี่ครับพี่น้องครับ ไซส์ใหญ่ๆ ครับ เป็นหอยธรรมชาติครับพี่น้องครับ คือคันสิบ่เอาก็ โอ้ย เสียดายครับพี่น้องครับ เฮาก็มาใส่เบ็ดเนาะ แล้วก็มาเห็นครับพี่น้อง พู้นนะ บ่าวสดใสเราสะออนหอยครับพี่น้องครับ
คนมักหอยครับ
ครับ คนมักหอย หอยอยู่เฮือนก็พอแฮงเลยครับพี่น้อง เราก็ยังว่าสะออนหอยเชอรี่อันนี้อยู่ครับพี่น้อง เพราะมันใหญ่ครับ หอยสามหน่วยนี่ก้อยอิ่มเลยแม่นบ่บ่าว
ครับ แม่นครับ
สามสี่หน่วยนี่ โอ้ย อิ่มเลยครับเนี่ย
ยังบ่เคยเห็นหอยหันปากไปทางซ้ายจักเทื่อครับ <laughs> พี่น้อง
ฮะ
แปลกเลยครับพี่น้องครับ
อ๋อ แม่นบ่
บ่าวสดใสรับซื้ออยู่เด้อครับ
หอยหันปากไปทางซ้าย
แม่นครับ
อ้าว ชิบหาย <laughs> อันนี้มันหันไปไหนเลย มึงรู้ว่า
หันทางขวาครับ มันหันปาก
หันไปทางพี่
แม่นครับ
ไปทั้งสองตัวเลยเห็นบ่
แม่นครับ
หอยคันหันทางซ้ายนี่
หันทางซ้ายรับซื้อครับ
ซื้อตัวเท่าไหร่ครับ
ซื้อ
ตัวละล้านก็ซื้อ
น่าสิแปลก น่าสิได้อยู่นะครับ ตัวละล้านครับ
รับซื้อเลยเห็นบ่
แม่นครับ
แล้วอันนั้นเด้ อันนั้นหอยหมีเด้ครับ
หอยหมีรับซื้อบ่ได้ครับ
เป็นหยังครับ
ของฟรีครับ เอาอย่างเดียว
นั่นดีครับพี่น้องครับ เอ้ย อ่อนซ้อนไปครับ สิหมานบ่เนาะครับพี่น้องครับ แต่ว่าก็นี่ครับพี่น้องครับ แต้มแรกครับพี่น้องครับ ปลาดุกนาสวยๆ ครับ ใสสวยเหลืองเออเฮอครับพี่น้องครับ ฝนตกครับพี่น้อง โอ้ เป็นฤกษ์งามยามดีนี่ ที่ฝนตกนี่ ปลานี่สิกินเบ็ดเด้ครับพี่น้องครับ
แม่น
ครับ เดี๋ยวให้ฝนเซาก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเราค่อยไปลุ้นกันต่อครับ หลังนี้มีลุ้นครับพี่น้องครับ มีลุ้นครับ มีลุ้นครับ
ลุ้นกันครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเราสิว่าปลานะครับ
ปลาหยังเนาะ ดุกบ่ครับ ปลาเข็งใหญ่
ปลาเข็งใหญ่ครับ โอ้โห ปลาเข็งใหญ่ครับพี่น้องครับ
นี่ครับพี่น้องครับ ปลาเข็งใหญ่ครับ เบ้อเร่อเบ้อร่าเลย
ตัวใหญ่ดี
โอ้ย ใส่ใหญ่ครับพี่น้องครับ อ๋อ
โอ้ ปลาเข็งตัวบักใหญ่ครับพี่น้อง โอ้
สุดยอด ไปครับ มาลุ้น เฮ้ย ปลาดุก
โอ้ ปลา
ปลาเสื่อม
ปลากระแยงครับ
ปลากระแยง ปลากระแยงน้อยครับ โอ้ ก็ใส่งามอยู่ครับพี่น้องครับ นี่ พันครับ
ปลาดุกหรือเปล่า
ถึงอีหอยหน่วยบักใหญ่ อัน มันพันปลาบุ้ง ดึงผักบุ้งดีๆนะ ปลาอะไร ปลาเข็ง โอ้ น่าจะเป็นปลาดุกนะ เอาอีหอยมาพร้อม ทูอินวัน โอ้
ปลา
เครื่องหญ้าครับพี่น้องครับ
เข็งตัวใหญ่เลยครับ
โอ้ย นี่ครับพี่น้องครับ ปลาหมอครับ หรือว่าปลาเข็งนั่นเองครับ แม่บักใหญ่ครับพี่น้องครับ
เข็งสามตัวปนไปครับ อิ่มเลยพี่น้อง นะครับ
ใส่สวยๆครับผม ตามนั้น